ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ ขนาดนี้ครับผมยืนอยู่ที่ เขื่อนรัชประภานะครับ ตรงนี้จะขึ้นมา ข้างเหนือพิกัดอะไรครับคุณ ควนกลางคก เกาะเชี่ยวหลานนะครับ นี่ครับควนกลางคก นี่สถานที่ที่ผมมานะครับ เป็น อยู่แบบนี้นะครับนี่ครับ มีภูเขาสวย มีน้ำนะครับ นี่เพื่อนๆที่กำลังถ่ายรูปกันอยู่ แล้วก็ ในน้ำก็มีเรือนะครับนี่เรือ นี่ครับ เพื่อนๆก็ดูในทาง YouTube แล้วก็เฟซของผมได้นะครับสมชายสัมพันธ์ ครับสถานที่ สวยงามธรรมชาตินะครับอำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขื่อนรัชประภานะครับ นี่ นี่ก็ขึ้น ห่างจาก หน้าเขื่อนจุดชมวิวมาก็ หลายกิโลเหมือนกันนะครับ ครับ เราจะไปเลย ด้านบนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับช่วงนี้ ก็อยู่ที่ ควนคางคกนะครับ นี่ครับสถานที่ผมยืน ถ่ายอยู่ นี่ครับ <coughs> ก็กำลังไลฟ์สดกันอยู่ ครับเพื่อน ที่มาที่มาด้วยกัน ไลฟ์สด ครับ ธรรมชาติสุดสวยงามที่สุดนะครับ เกาะสลับซับซ้อน เรือท่องเที่ยว เรืออยู่ใน กำลังวิ่งอยู่นะครับ เรือกำลังขึ้น ด้านบนสองลำ สำหรับคลิปนี้ก็จบเลยกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ